สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ประวัติศาสตร์นะครับนับว่าเป็นเรื่องที่น่าศึกษาน่าค้นคว้ามากๆเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เรานั้นได้รับรู้ถึงเรื่องราวต่างๆในอดีต ว่าคนแต่ละแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้น มีวัฒนาการเปลี่ยนแปลงมาอย่างไรบ้าง และวันนี้ครับผมจะนำท่านผู้ชมทุกท่านนั้น ไปพบกับนักเรียนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นนักเรียนจากโรงเรียนขามทะเลสอวิทยา ซึ่งพวกเขานั้นได้มีความสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของชุมชนของเขา เราจะนำทุกท่านไปติดตามกันว่า พวกเขาได้สนใจที่จะศึกษาเรื่องอะไร และพวกเขานั้นมีวิธีการดำเนินการ มีแผนการปฏิบัติงาน และได้ศึกษาไปถึงไหนแล้ว พบกับพวกเขาครับในประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เส้นทางอารยธรรมขอม ในอำเภอขามทะเลสอ เชิญครับ ซึ่งการศึกษาเส้นทางอารยธรรมขอมในอำเภอขามทะเลสอของ พวกเขานะครับ ก็ได้มีการสำรวจออกมาแล้วว่าในอำเภอขามทะเลสอเนี่ย ยังมี วัตถุทางโบราณคดี หรืออารยธรรมขอมเนี่ยหลงเหลืออยู่เนี่ยอยู่สองหมู่บ้าน นั่นก็คือหมู่บ้านพันดุงและหมู่บ้านน้ำชา ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปลงพื้นที่ปฏิบัติจริง เพื่อหาข้อมูล หรือแม้แต่การหาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุโบราณ หรือแม้แต่คำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ หรือเอกสารที่ยังหลงเหลืออยู่ เพื่อนำมาประกอบในการทำครั้งนี้ ซึ่งการลงมือปฏิบัติจริงของพวกเขานั้น เป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปติดตามชมกันเลยครับ หลังจากที่เรารวมตัวกันที่โรงเรียนขามทะเลสอวิทยาของเราแล้วนะครับ เราก็จะไปวัดน้ำชาโดยรถคันนี้ครับ เย้
ค่ะ เราเราก็มาถึงที่วัดน้ำชากันแล้วนะคะ
ครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับวัดน้ำชานี่เลยข้างบน เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรน่าศึกษาบ้างกันเลยครับ
ค่ะ
ใช่สังเกตดูนะครับในวัดน้ำชานะครับ ทุกที่นะครับก็จะมีแต่หินทรายนะครับ เราไปดูกันว่าหินทรายเนี่ยมีอะไรเกี่ยวพันกับวัดน้ำชาแห่งนี้นะครับ ไปเลยครับ
วัดน้ำฉ่า ตั้งอยู่ ณ บ้านน้ำฉ่า ตำบลโป่งแดง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา มองภายนอกก็เปรียบเสมือนวัดธรรมดาทั่วไป แต่มองภายในมีบรรยากาศที่ร่มรื่น เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม และใช้เป็นที่พักผ่อนจิตใจของประชาชนทั่วไป และวัดแห่งนี้ยังมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตและการเปลี่ยนแปลงของผู้คน หลังจากนั้นเราก็ได้พบกับท่านเจ้าอาวาสวัดน้ำฉ่า ซึ่งท่านก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆ ประวัติความเป็นมาของวัดน้ำฉ่า และหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่พบในวัดน้ำฉ่า ซึ่งจากหลักฐานต่างๆเหล่านั้น แล้วแต่เป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราได้ศึกษาร่องรอยเส้นทางอารยธรรมขอมในอำเภอขามทะเลสอต่อไปค่ะ เข้าไปดูทับหลังที่ขุดพบเจอ ที่เป็นหลักฐานในสมัยขอมที่บ่งบอกถึงอโรคยาสาร ที่ในปัจจุบันนี้เป็นโบสถ์เก่าของวัดน้ำฉ่า สร้างทับคร่อมกับทับหลังอยู่ ในปัจจุบันพบทับหลังแค่สองแผ่น คือ ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์และทับหลังนารายณ์กวนเกษียรสมุทร เป็นหินทรายมีขนาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสภาพสมบูรณ์ ซึ่งขุดพบเจอพร้อมกับวัตถุโบราณอื่นๆ อาทิเช่น ศิวลึง ฐานโยนี หม้อ ไห กำไล และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ซึ่งเมื่อก่อนชาวบ้านมีการเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหินธรรมดา ก็เลยนำกลับมาลับมีด ซึ่งนั่นถ้าเราไม่นำมาอนุรักษ์ไว้ อาจทำให้วัตถุที่มีค่าทางโบราณคดีสูญสลายโดยเปล่าประโยชน์ พวกเราได้เข้าไปนมัสการพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์เก่าที่สร้างคร่อมทับหลังที่บอกว่าเป็นอโรคยาสารในสมัยก่อน มีฐานโยนี พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีตำนานความเชื่อต่างๆของหมู่บ้าน
ทุกวันนี้ก็ยังได้คือกัน
หลวงพ่อได้เล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์
เขาละละเราละยา หลายเส้นมีละบ้านของเขาเราเจ็ดแปดเส้นไหนอีกล่ะ
และนอกจากนี้ยังมีทวารบาลที่เป็นเทวดารักษาหน้าอโรคยาศาล ใบเสมาที่เป็นหินทรายและหินทรายต่างๆ
ครับตอนนี้ก็ สิบห้านาฬิกากว่าๆแล้วนะครับ
ใช่
ฟ้าฝนก็เริ่มจะแบบว่าโปรยปลายลงมาแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านพันดุงแล้วเราจะไปสอบถามผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในหมู่บ้านท่านมีนะ
ได้เวลาแล้ว ค่ะ ว่าบ้านพันดุงกับบ้านน้ำฉาเนี่ยมีความเกี่ยวโยงกันอย่างไร
สอดคล้องกันยังไง
ใช่แล้วก็มีความสัมพันธ์อะไรกับ
ค่ะ
อารยธรรมขอมกันอย่างไรติดตามกันเลยครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับบ้านของคุณครูไพรวันวัฒนดิลกวิทย์นะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วอ่าซึ่งอย่างที่บอกว่าคุณครูไพรวันนะครับเป็นผู้ที่ได้บันทึกเรื่องราวของตำนานบ้านพันดุงเนี่ยไว้เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ ทางที่ทางทางจังหวัดนะครับที่มาเอาหลักฐานตรงนี้ไปเนี่ยเขาก็ได้สอบถามข้อมูลจากคุณครูท่านนี้แล้วครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านของท่านแล้วติดตามเข้าไปข้างในดีกว่าครับ ทุกท่านครับตอนนี้นะครับฝนก็ลงแรงมากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็ถึงบ้านของครูไพวันแล้วผมว่าตามเข้าไปเลยดีกว่าครับ ถึงแล้วครับหน้าบ้านของท่าน
เอ้า
คุณครูไพวันวัฒนดิลกวิทย์ครับ
ก็หนูออกมาได้ที่ไหนหนูก็ลบฝนอยู่พ่อจะให้หนูครับตากฝนนี้ก็ตอนนั้นก็ยุดคุยอยู่
เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอคุณครูสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปสอบสอบถามกับ
อ๋อได้
ดีใจ ดีใจดีดีใจมากๆคือคือว่า รุ่นใหม่รุ่นลูกหลานเนี่ยแบบว่าอยากจะรู้แล้วก็อยากจะเอาไอ้สิ่งที่มันมันลึกลับอยู่เก่าก่อนไปเผยแพร่ให้ ก็ก็จะดีคืออยากจะจะชอบใจและดีใจเพราะว่า มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันลึกลับแล้วก็ไม่ค่อยมีคนจะเผยแพร่และไม่ค่อยมีคนจะรู้เพราะบางสิ่งบางอย่างในในเขตพื้นที่เราเนี่ยมันมันมีอะไรที่มันเก่ามันแก่มาก แต่ว่าเขาไม่เห็นคุณค่า เพราะงั้นทีนี้ถ้าอย่างรุ่นลูกหลานนี่ลองไปเผยแพร่ลองไปนั่นดูช่วยเผยแพร่ ช่วยนั่นด้วยก็จะดีใจดีใจมากๆเลย